สวัสดีครับทุกคน Welcome back to Ole Dishes นะครับ วันนี้โอก็มีเมนูแซ่บๆมานำเสนอทุกคนนะครับ ก็จะเป็นลาบหมูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็อุปกรณ์กันนะครับ ครับในส่วนของลาบโอก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดสามส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นตัวลาบหมูนะครับ ส่วนที่สองก็คือตัวซอสที่เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับ ส่วนที่สามเป็นข้าวเหนียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะทำเป็นลาบหมูก็เตรียมเนื้อหมูไว้ครึ่งกิโลนะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับ ก็ประมาณใช้มะนาวสามลูก ครับ เดี๋ยวเราจะหมักหมูด้วยหอมแดงแล้วก็ ผักชีนะครับ ใช้ผักชีสามต้นหอมแดงหนึ่ง หนึ่งหัวนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวน้ำปลาด้วยนะครับ จะใช้ประมาณสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ข้าวคั่วครับ ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกป่นครับประมาณ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็แต่งหน้าด้วยหอมเจียวนะครับ พอมาส่วนที่สามนะครับ ก็จะเป็นข้าว อันนี้โอแช่เอาไว้ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาไปนึ่งกันนะครับ แล้วก็ของโออะครับ ผสมข้าว เบอร์รี่ไปเล็กน้อยนะครับ ให้สีสวยๆนะครับ ครับในตัวลาบหมูที่โอจะทำในวันนี้นะครับ ของโอจะทำอ่าเป็นลาบอบในตู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะเอาผักชีกับตัวหอมแดงนะครับ ไปซอยใส่ในตัวลาบกันนะครับ ครับเราก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดที่โอแจ้งนะครับลงไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะปั้นเป็นลูกนะครับ ให้เหมือนช็อกบอลนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเซียแล้วก็ไปอบกันนะครับ ส่วนผสมของโอก็ใส่ ลงครบหมดแล้ว เดี๋ยวโอจะไปหมัก สักสิบห้านาทีนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ ก็อุ่นไฟ ในหม้อหุงข้าวเอาไว้ แล้วก็เตรียมผ้าขาวบางนะครับ เดี๋ยวเราจะไป หุงข้าวกัน จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วแต่ข้าวด้วยว่าข้าวเหนียวตัวนั้นนะครับ ต้องแช่กี่ชั่วโมงและหุงกี่นาทีนะ ครับพอหม้อหุงข้าวเดือดนะครับเดี๋ยวเราจะเอาข้าวเหนียว ลงไปนึ่งสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็คอยเช็ค อย่าลืมเกลี่ยให้ทั่วนะครับ แล้วก็ประมาณทุกสิบนาทีเราก็มากลับด้านข้าวเหนียวเพื่อจะให้ข้าวเหนียวเนี่ยสุกทั่วนะครับแต่เราไปดูขั้นตอนต่อไปเลย ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มแจ่วนะครับไว้ ราดบนลาบนะครับ ก็จะใส่ตัวข้าวคั่ว ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ พริกป่นนะครับประมาณ หนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็มะนาวประมาณหนึ่งลูกนะครับบีบลงไปเลย แล้วก็น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ นะครับ เดี๋ยวเรามาคนให้เข้ากันเลยนะครับ กลิ่นหอมข้าวคั่วจังเลย เดี๋ยวเราชิมนะครับ แซ่บ ครับผมตัวลาบโอก็เอาไปปั้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาเซียกันนะครับ เดี๋ยวโอเอาให้ดูสักครู่นะ นี่ครับเดี๋ยวปั้นเรียบร้อย เดี๋ยวจะเอาไปเซียให้รอบด้านเป็นสีน้ำตาลแล้วเราก็จะเอาไปเข้าเตาอบนะครับเปิดไฟอุณหภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับไฟบนล่างแล้วก็อบสักยี่สิบนาทีนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมากับ ตัวข้าวเหนียวกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการเซียตัว ลาบกันนะครับเราก็จะใช้ไฟกลางนะครับแล้วก็ฉีดสเปรย์ลงไปให้ทั่วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวโอจะพามาดู สีของตัวลาบนะครับก่อนเอาเข้าเตาอบนะครับ ตัวข้าวเหนียวเราก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ครับผมสีลาบที่เสียได้ก็จะออกสีประมาณนี้นะครับ ครับตอนนี้องค์ประกอบทั้งหมดโอก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวโอขอโชว์ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นลาบที่โออบนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเอาไว้ราดด้านบน แล้วก็ ข้าวเหนียวได้แล้ว นะครับร้อนๆเลย ครับเราก็เรียงตัวลาบนะครับ ตามที่ชอบเลย ของโอจะเรียง <laughs> ของโอก็จะเรียงง่ายๆนะครับ เป็นเจดี ครับ คราวนี้ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำจิ้มแจ่วนะครับ ลงไปราดเลย ถ้าใครชอบเยอะๆก็ราดให้หมดเลยก็ได้นะครับ โอก็ราดลงให้หมดเลย ครับทีนี้ก็จะตามด้วย หอมเจียวนะครับ ใส่ลงไปเลยตามชอบ แล้วก็ตบท้ายด้วย ผักชีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลาบ อบ
อืม Very good.
Thank you for watching, and I'm sorry if I spelling or speaking English wrong because I'm just starting to do the English version. And once again, thank you for your patience and see you next video. Bye.